จะหมุนแล้วนะคะ มาเลยค่ะลูกแรกออกมานะคะตรงๆแม่นๆนะคะลูกนะ กุมาโรกุมารังเพชรใกล้สิริสุตังมหาราพังอมิตวาหางวดที่เก้าสิบห้าของหนูนะลูกนะ งวดที่เก้าสิบห้าหนูเห็นเลขอะไรลูกวันศุกร์ที่สิบหกมิถุนาครั้งที่เก้าสิบห้าแล้วนะคะสิบหกมิถุนาหวยรัฐบาลไทยนะคะ สิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกออกเลขอะไรตรงๆแม่นๆพี่ขอลูกแรกออกมาก่อนนะคะลูกเพชรกล้าขา ตรงๆเลยนะ อ่ามาค่ะลูกแรกออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่าเลขนี้นะคะ เลขนี้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวมาหมุนลูกต่อไปเลยนะคะ อ่าหมุนลูกต่อไปเลยนะคะ ลูกที่สองค่ะ ลูกที่สองค่ะงวดที่เก้าสิบห้านะคะลูกนะออกเลขอะไรนะคะ อ่า วันที่สิบหก มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะงวดที่เก้าสิบห้าของหนูแล้วนะคะออกเลขอะไรให้ตรงๆแม่นๆสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับไม่ต้องแผงไม่ต้องคิดมากอะไรทั้งสิ้นออกมาตรงๆเลยนะคะลูกนะฉลองสี่ปีครบรอบที่หนูให้โชคทุกคนนะตรงๆแม่นๆเลยนะคะพี่ขอลองหนูนะให้หนูมีชื่อเสียงโด่งดังให้คนรักหนูทั้งประเทศไทยนะโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นในลูกที่หนูให้ด้วยนะคะลูกนะอ่าลูกที่สองแล้วค่ะออกมาตรงๆเลยนะคะ นะคะ อ่าพี่ก้าเลือกเลยค่ะ มาออกมาแล้วค่ะแป๊บหนึ่งขอล็อกก้นก่อนนะวันนี้ตรงๆแม่นๆนะคะ อ่าใส่ผ้าดำล็อกตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ลูกแรกเมื่อกี้เห็นไปแล้วนะคะ นี่นะคะลูกนี้นะคะกลับหัวกันด้วยนะคะ ต่อมาค่ะลูกที่ อ่าลูกที่สองนะคะ อ่านี่ค่ะ ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวทอฟันเขียนวิเคราะห์ให้นะคะ นะคะก็เลขหกกระโดดเป็นเลขเก้าได้นะคะแล้วก็เลขแปดกับเลขสามก็ได้นะคะ อ่าก็เป็นหกแปดเก้าแปด นะคะ อ่าหกแปดเก้าแปดก็ได้หกสามเก้าสามก็ได้นะคะเหมือนเลขเทวไลยเลยนะเลขสามสิบหกนะคะ เลขที่สามสิบหกนะคะทับสองหกหกนะคะ สามสิบหกทับสองหกสาม นะคะเลขเทวไลยนะคะ อ่าเดี๋ยวมีเลขทูปองค์พระคเนศด้วยนะคะที่จุดล่าสุดนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่างวดนี้น้องหมายถึงอะไรกันแน่นะคะเดี๋ยวรอทอฝันตีความก่อนนะคะอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งออกนะคะดูให้จบคลิปนะคะทุกคนเดี๋ยวมีเลขทูปของพ่อคเนศที่จุดในพิธีด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูใบสรุปกันเลยนะคะ มาค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะใครดูใน เพจ Facebook เพจกล้าเด็กชายนำโชคนะคะเพจจริงคนติดตาม สองแสนแปดหมื่น จะ สองแสนเก้าหมื่น จะ สามแสน แล้วนะคะนี่คือเพจจริงนะคะใครจะติดตามดูใน YouTube นะคะช่องก็จะตามเกือบ หกแสน คนแล้วนะคะประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น นะคะจะ ห้าแสนเก้าหมื่น แล้วนะคะก็ฝากกดติดตามทั้งช่อง YouTube เพจกล้าเด็กชายนำโชคแล้วก็เพจเพจกล้าเด็กชายนำโชคด้วยนะคะใครอยู่ช่องทางไหนถ้าอยากมีโชคจากน้องถ้าเชื่อน้องศรัทธาน้องรักทอฝันรักพี่เดก็ขอให้กดติดตามกันทุกช่องทางเลยนะคะอ่าแต่ว่าทอฝันกับพี่เดนะคะไม่ได้รับประกันนะคะว่างวดไหนน้องเพชรกล้าจะให้งวดนี้น้องเพชรกล้าจะอาจจะให้หรือไม่ให้ก็ได้เพราะฉะนั้นเล่นหวยก็คือเล่นอย่างมีสติด้วยนะคะทุกคนอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้ปิงปองอะไรกันนะคะตรงนี้นะคะได้หกแปดนะคะเราจะกลับหัวเป็นเก้าแปดตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่า นะคะแล้วก็เรามาดูงวดที่หกแปดกันนะคะงวดที่หกแปดทำไมต้องให้ดูงวดที่หกแปดด้วยเพราะเราหมุนปิงปองได้หกสิบแปดปิงปองงวดนั้นเป็นศูนย์ห้านะคะออกศูนย์เก้าล่างนะคะ แล้วก็ศูนย์เก้ามันออกไปแล้วคงไม่ออกเนาะทองฝันก็เลยตัดทิ้งไปเลย อ่านะคะถ้าออกซ้ำขึ้นมาก็ตัวไข่ตัวมันนะคะ แล้วก็ข้างบนก็เป็นสี่สองนะคะต่อมากระดกกระดกหัวไปดูงวดที่แปดสิบหกบ้างนะคะสลับเลขกันนะคะไปดูงวดที่แปดสิบหกบ้างนะคะ งวดที่แปดสิบหกออกอะไร แปดสิบหกนะคะปิงปองหมุนได้เลขแปดแปดนะคะตรงนั้นนะนะคะ แต่ว่าทอฝันอ่า ก็ มันออกหนึ่งหนึ่งบอลกับเก้าสองนะคะเก้าสองหกสองล่างนะคะทอฝันชอบมากเลยเก้าสองหกสองนะคะ ตรงนี้นะคะอันนี้คืองวดที่หกสิบแปดนะคะ มาค่ะเดี๋ยวมาดูสรุปกันเลยเดี๋ยวมาดูเลขทูปด้วยนะคะเลขทูปเลขทูปพระคเนศนะคะเดี๋ยวค่อยดูนะคะตรงนี้นะคะภาพนี้นะคะปิดไว้ก่อนนะคะเลขทูป นะคะเลขทูปปิดไว้ก่อนนะคะ อ่ะมาดูสรุปนะคะว่าทอฝันเห็นเลขอะไรบ้างนะคะตีความเลขที่ชอบก็มีเลขเด่นเด่นมากกับเด่นรองนะคะแล้วก็เลขกันนะคะมาค่ะเพชรก้า นี่ค่ะ อ่า นี่นะคะทอฝันก็เขียน ไว้แล้วนะคะว่าเด่นหกแปด นะคะหกแปดแปดหกแล้วก็กระดกหัวเป็นเก้าแปดแปดเก้าแล้วก็เด่นเก้าสามนะคะเป็นเลขแผงเก้าสามกับหกสามค่ะ แล้วก็เก้าสามสามเก้า หกสามสามหกแล้วก็หกสองนะคะกับเก้าสองกลับกันเองนะคะแล้วก็หกเก้านะคะแถวบนเนี่ย จะให้วิ่งนะคะจะให้แบบว่าเด่นหกมากเลยสังเกตดูวันนี้เน้นหกนะคะเน้นหกเน้นเก้ามากเลยเพราะว่าหวยออกวันศุกร์ด้วยเราเป็นวันที่สิบหกด้วยแล้วก็ยังเป็นเดือนหกอีกต่างหากเดือนมิถุนาแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกอีกต่างหากเลขหกอาจจะมาแรงนะคะเลขหกและเลขเก้าจะมาแรงเด่นรองคือหกหกนะคะ หกหกเจ็ดสามสี่สองและหนึ่งแปดค่ะเลือกที่ชอบส่วนกันกลัวว่าศูนย์มันจะมาใหม่นะคะงวดที่แล้วนู้นนะมันออกศูนย์อะไรไปแล้วนะ แล้วมันก็ออกศูนย์เก้าอีกใช่ไหมคะก่อนหน้าศูนย์เก้าก็มีศูนย์อะไรอีกจำไม่ได้นะคะศูนย์แปดหรือศูนย์สามก็ไม่รู้นะคะอ่านะอ่าแล้วทอฝันก็เลย กันอีกว่าศูนย์มันจะมาใหม่ไหมก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์สามกับศูนย์ห้าค่ะอันนี้ไม่มีเหตุผลไม่ได้มาจากสูตรอะไรมาจากความชอบเฉยๆหรืออาจจะเดาแนวทางว่าน่าจะออกนะคะตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวแคปไปกับลูกปิงปองอีกทีนึงนะคะดูให้จบนะคะ มันจะมีเลขธูปพิฆเนศด้วยนะคะแคปตรงนี้ไปก่อนนะคะขอให้รวยนะคะขอให้ถูกหวยรวยยกเพจนะคะ ใครที่ถูกหวยรวยยกเพจแล้วก็ร่วมทำบุญได้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นเลขที่บัญชีที่หลังได้นะคะอ่ามาดูเลขธูปพิฆเนศกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เห็นว่าเลขธูปพิฆเนศอะไรอาจจะออกหรือไม่ออกก็ได้เพราะงวดที่แล้วเลขธูปพิฆเนศไม่ออกนะคะ เลขธูปพระพิฆเนศที่จัดงานที่เทวาลัยน้องเพชรก้านะคะคือสองหนึ่งหกแล้วก็สองหนึ่งเก้านะคะกระดกกระดกหัวนะสองหนึ่งเก้านะคะ ก็กระดกหัวเป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้านั่นเองแล้วจับคู่เอาอาจจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหกหรือสองหกสองเก้าแต่สองหกสองเก้าก็มาตรงกับเลขนี้นะคะสองหกสองเก้านะคะก็ตรงกับเลขอ่าที่ทอฝันชอบในในเลขเด่นเด่นตรงนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะนะคะนี่คือเลขปิงปองพิฆเนศไม่ใช่เลขปิงปองเลขธูปพ่อคเนศนะคะ เลขธูปพิฆเนศเนี่ยก็ไม่ดัดแปลงไม่ต้องอะไรเลยนะเป็นหกเป็นเก้าเป็นเก้าเป็นหกพอแล้วก็นอกนั้นก็ไปจับคู่เองนะคะดูเอาเองอาจจะเป็นสองสองหนึ่งหนึ่งสองก็ได้แต่สองหนึ่งหนึ่งสองทอฝันไม่ได้เขียนในกระดานนี้นะคะแต่ที่ตรงกันก็คือเก้าหก อ่าไม่ใช่ที่ตรงกันก็คือมีหกสองกับเก้าสองนี้นะคะตรงเนี้ยจับคู่ตรงนี้เอาไปนะคะ อ่าทอฝันก็เลยเขียนไว้ในเลขเด่นตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะ capture ไปค่ะ ส่วนปิงปองน้องก็ตามนี้นะคะก็ดกหัวเอาเองนะคะ อ่าเป็นเก้าแปดด้วยนะคะ กระดกหัวเป็นเก้าแปดด้วยนะคะหกแปดเก้าแปดนะคะแล้วเปลี่ยนแปดเป็นสามเป็นเลขเหมือนเลขคล้ายนะคะเป็นเก้าสามหกสามก็ได้นะคะ อ่าถ้าใครงงนะคะก็ไปดูสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะตรงนี้นะคะอ่ะขอขอให้รวยแล้วกันเพชรกล้าให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจเลยนะถ้าเกิดใครอยากจะทำบุญมีโชคขึ้นมานะคะอ่าถูกน้อยทำน้อยถูกมากทำมากหรือแล้วแต่จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ได้บังคับนะคะรายได้ก็มาเนี่ยซื้อขนมซื้ออ่ามาพัฒนาเทวาลัยนะคะให้อลังการสวยงามยิ่งขึ้นไปให้น้องมีที่อยู่ที่สวยๆงามๆอย่างนี้นะคะพัฒนาไปอ่าปรับปรุงเทวาลัยนะคะให้ ให้น่าอยู่มากขึ้นนะคะอ่าเพื่อให้คนที่มาไหว้น้องศรัทธาน้องนะคะได้มาเที่ยวได้มาขอพรน้องได้ที่เทวาลัยรังสิตคลองสามนะคะอันนี้ก็เป็นเลขนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขึ้นเลขที่บัญชีให้นะคะศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ธนาคารกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตชื่อบัญชีเป็นชื่อบริษัทเพชรกล้าเด็กชนำโชคชื่อเดียวกับเพจและช่อง YouTube เลยนะคะถ้าเป็นชื่อนายนางนางสาวสว่างเป็นของมิจฉาชีพอย่าโอนเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ไม่มีการแบบว่ามีเลขที่บัญชีขัดข้องให้โอนไปที่ทูมันนี่แทนไม่ได้นะคะอย่าไปเติมเงินให้ทูมันนี่ใครนะคะระวังโง่โดนเขาหลอกนะคะให้โอนมาที่บัญชีบริษัทเพชรกล้าเด็กชนำโชคชื่อเดียวกันกับเพจนี้เลยให้เช็คก่อนโอนนะคะอ่าตามกำลังศรัทธาของเรานะเราจะทำบุญให้น้องเป็นในการแบบบำรุงอ่าทำนุบำรุงเทวาลัยนะคะให้น้องเป็นค่าน้ำค่าไฟเทวาลัยด้วยแล้วก็เป็นค่าขนมนมเนยรายจ่ายเยอะค่ะเปิดเทวาลัยเดือนหนึ่งรายจ่ายหลายหลายหมื่นค่ะไม่ใช่หลักพันค่ะ รายจ่ายหลายหมื่นเลยนะคะตรงนี้นะคะน่าจะเกือบครึ่งแสนได้นะรายจ่ายตอนละเดือนนะคะอ่ะแคปไปนะคะอ่าตรงนี้นะคะทั้งเลขที่บัญชีด้วยนะคะแคปไปเลยนะคะ อ่ะมาตรงนี้อีกทีใครยังไม่ทันแคปก็แคปตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่าโอเคนะคะขอให้โชคดีร่ำรวยค่ะ